สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมดีๆ ที่จะมาให้ความรู้ในหัวข้อ รู้ครบเรื่องทำฟัน ขุดอุดถอน ทำอะไรก่อนดี ถ้าพูดถึงเรื่องทำฟันนะคะ ขูดหินปูนอุดฟัน ถอนฟัน ทันตกรรมพื้นฐานคืออะไร หลายท่านคงคุ้นเคยกับการพบแพทย์ทันตกรรม เพื่อตรวจสุขภาพฟันกันอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เราควรอย่างสม่ำเสมอ หากพบโรคหรือความผิดปกติเบื้องต้นสามารถรักษาให้หายได้ เรามาทำความรู้จักกับรายละเอียดขั้นตอนการทำฟัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ในวันนี้เราได้เกียรติ ได้เกียรติจากทันตกรรมแพทย์หญิงพิชมน พุ่มสงวน ทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อย และไขข้อสงสัยเกี่ยวกับทันตแพทย์พื้นฐานกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกวันนี้นะคะ เราจะมาพูดหัวข้อที่หนึ่งนะคะ หัวข้อที่หนึ่งวันนี้ก็คือเตรียมตัวตรวจสุขภาพฟัน ทำอะไรบ้างและทำอย่างไรพบคุณหมอทุกๆหกเดือน
อ่านคำถามแรกก็คือทำไมเราถึงจะต้องมาตรวจสุขภาพฟันทุกหกเดือนนะคะ การตรวจสุขภาพฟันเนี่ยก็เป็นเหมือนการตรวจร่างกายทั่วไปค่ะ ที่ควรจะทำอย่างสม่ำเสมอเนาะเอ่อเพื่อเราจะได้ตรวจดูว่ามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นในช่องปากของเราบ้างหรือเปล่า อย่างเช่น มีฟันผุมีเหงือกอักเสบอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคนไข้แต่ละคนค่ะจะมีระยะเวลาที่ควรจะเข้ามาตรวจสุขภาพช่องปากไม่เหมือนกัน แต่โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกเดือนครั้งค่ะ
อืม แล้วก็ข้อที่สองค่ะ ขูดหินปูนคืออะไร ทำไมต้องขูดหินปูนค่ะ
อ่าการขูดหินปูนนะคะ การขูดหินปูนเนี่ยเป็นการกำจัดตัวคราบหินปูนหรือว่าหินน้ำลายออกจากภายในช่องปาก เพราะว่าตัวหินปูนเนี่ยสามารถส่งเสริมทำให้เกิดเหงือกอักเสบหรือว่าโรคปริทันอักเสบและโรคดัมมนาตามมาได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการขูดหินปูนก็เลยมีความจำเป็นค่ะ
ค่ะ ข้อที่สามนะคะ สาเหตุที่อุดฟันคืออะไรคะทำไมต้องอุดฟันค่ะ
อืม ในการอุดฟันนะคะ การอุดฟันเนี่ยเป็นการที่เราจะใช้วัสดุอุดฟันมาเอ่อเติมเข้าไปในบริเวณของโครงสร้างฟันที่เสียหายไป อย่างเช่นอาจจะเกิดจากการที่มีฟันผุหรือมีฟันแตกบิ่นไปอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะจะสามารถใช้ฟันได้ตามปกติได้
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่สี่ค่ะ วัสดุที่ใช้อุดฟันมีด้วยกันกี่แบบคะ
อ๋อ ก็ที่ใช้กันหลักๆนะคะ จะมีอยู่สองประเภทหลักค่ะ ประเภทแรกน่ะคือเป็นวัสดุอุดฟันที่เป็นโลหะ หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นอมัลกัมค่ะ ลักษณะก็คือจะเป็นโลหะสีเงิน กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นวัสดุสีคล้ายฟัน หรือที่เรียกว่าคอมโพสิตค่ะ
ค่ะ แล้วก็อาการแบบไหนที่เราควรไปพบทันตกรรมอะคะ
อาการถ้าถือว่าเป็นอาการฉุกเฉินที่ควรจะรีบมาเจอทันตแพทย์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นอาการปวดฟันเนาะ ปวดภายในช่องปากรุนแรง มีอาการบวม หรือว่ามีฟันโยกหลุดจากอุบัติเหตุหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราสังเกตเห็นรอยโรคที่ดูผิดปกติ มีจุดแดงจุดขาวอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ปกติแล้วเนี่ยก็ควรจะรีบมาเจอทันตแพทย์ค่ะ
อืมค่ะ วิธีการรักษาสุขภาพฟันและขั้นตอนการแปรงฟันให้ถูกวิธีอะคะ
สำหรับการดูแลสุขภาพฟันนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองอย่างเนาะสำหรับคนทั่วไป อย่างแรกเลยก็คือเป็นการแปรงฟันค่ะ โดยวิธีการแปรงฟันที่แนะนำสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกว่าวิธีขยับปัด วิธีขยับปัดเนี่ยทำได้โดยการอย่างแรกนะคะ เราก็อาจถือแปรงสีฟันตามปกติเลย แล้วก็เอาแปรงเนี่ยไปวางขนานกับฟันของเรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเฉียงไปขนแปรงให้เข้าไปบริเวณร่องเหงือกหรือว่าบริเวณที่ฟันกับเหงือกติดกันเนี่ยค่ะ เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศา จากนั้นเนี่ยขยับเป็นระยะสั้นๆค่ะ ไปมาเนาะประมาณ สิบ วินาที แล้วก็ปัดแปรงลงไปทางตัวปลายฟันนะคะ โดยที่ตัวปลายเอ่อขนแปรงเนี่ยจะต้องผ่านตัวฟันทั้งหมดเลยเนาะเออเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆขยับไปแต่ละบริเวณของฟันโดยที่ซ้อนทับกับบริเวณแรกเพื่อที่เราจะได้ทำความสะอาดได้อย่างครบทุกด้านค่ะ หลังจากนั้นในการแปรงฟันเนี่ยก็คืออ่ะเราแปรงให้ครบทุกด้านเลย
อืม
มีทั้งด้านติดแก้ม ด้านติดลิ้น แล้วก็ด้านบดเคี้ยวนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งนอกจากแปรงฟันแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยค่ะ เพราะว่าในการแปรงฟันเฉยๆเนี่ยเราไม่สามารถทำความสะอาดด้านข้างของฟันที่มันติดกันได้ดีเท่าไหร่เนาะ ก็ควรจะต้องใช้ไหมขัดฟันเข้าไปช่วยบริเวณด้านข้างฟันด้วยค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็อีกอาการแบบไหนอะคะที่จะต้องไปพบทันตแพทย์นะคะ
อืมก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะอาการที่ควรจะไปพบทันตแพทย์ก็อ่าพวกปวดบวม อาการรุนแรงพวกนี้มีฟันโยกหลุดนะคะแล้วก็มีอาการแบบว่าพบรอยโรคผิดปกติในบริเวณช่องปากอืมก็ควรจะรีบมาเจอคุณหมอเนาะ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ข้อที่เจ็ดรับประทานอาหารอย่างไรให้สุขภาพฟันแข็งแรง
อืมการรับประทานอาหารเพื่อที่จะให้สุขภาพฟันแข็งแรงนะคะ จริงๆก็เหมือนการรับประทานอาหารเพื่อให้สุขภาพดีทั่วไปเลยคือทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ แต่สำหรับเรื่องในช่องปากเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงหรือว่ามีลักษณะเหนียวติดฟัน อย่างเช่นการกินน้ำหวานกินลูกอมอมยิ้มพวกนี้ค่ะเพราะว่าจะเป็นอาหารที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดฟันผุได้ง่ายค่ะ
อ่าแล้วข้อสุดท้ายค่ะวิธีการเลือกยาสีฟันนะคะควรเลือกยาสีฟันแบบไหนคะอาจารย์
ยาสีฟันที่แนะนำให้เลือกนะคะ คือยาสีฟันที่มีส่วนประกอบของฟลูออไรด์ค่ะ เพราะว่าฟลูออไรด์เนี่ยเป็นสารประกอบที่ช่วยป้องกันในการเกิดฟันผุได้ โดยปริมาณที่แนะนำในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ
อืมอ่ะแล้วก็จะมาดูคำถามจากทางบ้านนะคะคำถามทางบ้านถามว่า เอ่อถอนฟันผ่าฟันอุดฟัน ควรทำอะไรก่อนหรือสามารถทำพร้อมกันได้เลยคะอาจารย์
จริงๆจะขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนเลย
ค่ะ
แล้วก็การพิจารณาของคุณหมอนะคะ คุณหมอแต่ละท่านก็อาจจะดูไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาตรวจเพื่อวางแผนก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเราจะได้มีการรักษาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยในครั้งนั้นๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือถอนฟันสองข้างพร้อมกันได้ไหมคะอาจารย์
สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าก็ยังขึ้นอยู่กับการตรวจประเมินของเอ่อตัวคนเอ่อตัวคุณหมอเอง แล้วก็รวมถึงความพร้อมของคนไข้ด้วย แต่ปกติแล้วเนี่ยในเคสที่ไม่ได้เร่งด่วนมาก ก็หมอก็จะแนะนำให้ถอนทีละข้าง จะได้แบบว่าอ่ะสามารถทานข้าวได้อะไรอย่างนี้ค่ะอืม
อืม ค่ะ คำถามที่สามค่ะ ถ้ามีฟันผุแล้วถูกอุดฟัน ฟันจะผุซ้ำอีกไหมคะ
สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราอุดฟันไปเนี่ยเราแค่เติมบริเวณที่อ่าฟันเราเสียหายไป แต่ว่าเราก็ยังมีโครงสร้างฟันที่เหลือเหลืออยู่อยู่ดี ซึ่งบริเวณโครงฟันโครงสร้างฟันที่เหลือเนี่ยเราก็มันก็สามารถผุได้เหมือนฟันปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังอุดฟันไปก็ยังต้องดูแลทำความสะอาดฟันให้ดีเหมือนเดิมค่ะ
อืมค่ะคำถามที่สี่ฟันที่ได้รับการอุดอะค่ะ จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนคะอาจารย์
ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วค่ะ มันก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุอุดฟันรวมถึงการใช้งานการดูแลของคนไข้ด้วย แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีค่ะ หรือว่าก็อาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นแล้วแต่คนไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ข้อห้ามหลังการเอ่อขูดหินปูนมีอะไรบ้างคะ
หลังการขูดหินปูนจริงๆเราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ว่าอ่าก็หลังจากขูดหินปูนไปเนี่ยในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกก็อาจจะมีอาการเจ็บเหงือกหรือเสียวฟันได้ง่าย ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเลือดซึมออกมาได้บ้างในวันแรกก็พยายามให้กลืนลงไปอย่าบ้วนทิ้งบ่อยก็เท่านั้นค่ะ แล้วก็ต้องกลับไปใช้เอ่อทำความสะอาดฟันให้ดีค่ะ
แล้วก็ข้อที่หกค่ะ การขูดฟันและทำให้ฟันบางแล้วก็ฟันห่างจริงไหมคะ
อ๋อ ก็ไม่จริงนะคะ เพราะว่าเอ่อในการขูดหินปูนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้เครื่องขูดหินปูนเนาะ ซึ่งตัวเครื่องขูดหินปูนเนี่ยมันไม่ได้มีความแรงถึงขั้นที่ทำให้ตัวโครงสร้างฟันมันเสียไป โดยหลักการการทำงานของมันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการแค่กระเทาะตัวหินปูนที่เกาะอยู่ที่ฟันเนี่ยออกไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันจะไม่ได้ทำให้ฟันของเราบางลงไปเลย ส่วนเรื่องฟันห่างเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่เรามีหินปูนติดบริเวณซอกฟันอยู่แล้ว พอตัวหินปูนมันออกไปปุ๊บก็เลยรู้สึกเหมือนว่าฟันมันห่าง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีเหงือกอักเสบคะ
เหงือกอักเสบโดยลักษณะที่สามารถสังเกตได้เองนะคะ ก็เหงือกเนี่ยจะมีลักษณะอาจจะค่อนข้างแดงแล้วก็เลือดออกง่าย สังเกตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเลือดออกง่ายเออเวลาที่เราแปรงฟัน เออแต่ว่าถ้าเหงือกอักเสบไปนานๆเนี่ยบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดเหงือกเหงือกด้นได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยพอเราปล่อยเอาไว้นานๆอาจจะกลายเป็นโรครำมะนาดแล้วก็มีกลิ่นปากขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายแล้วค่ะ ทางโรงพยาบาลนะคะ อยากจะฝากให้กับ ผู้ประกันตนนะคะ ที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์อะค่ะ ให้มาใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลวิชัยเวช อ้อมน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมที่ไหนก็สามารถมาใช้ฟันตรวจสุขภาพฟันฟรี ไม่ว่าจะอุดขูดถอนนะคะ ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะเอ่อหรือว่าจะผ่าฟันคุดค่ะ ก็มาที่โรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยได้เลย ในส่วนของทันตกรรมอะค่ะจะอยู่ที่อาคารหนึ่งชั้นสองโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยให้บริการทันตกรรม โดยทันตแพทย์ทางทุกสาขาสามารถมาได้ทุกวันนะคะ เครื่องพร้อมเครื่องมือที่ทันสมัยต่อผู้เข้ารับบริการ พร้อมกับการดูแลจากทีมแพทย์พยาบาลที่ผ่านการฝึกฝนเป็นอย่างดี ช่วยให้คุณมีฟันที่สุขภาพที่แข็งแรงทั้งภายนอกและภายใน สามารถสอบถามและจองคิวมาได้ที่ inbox เพจวิชัยเวชได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจวิชัยเวชไว้ด้วยนะคะ หากมีมีกิจกรรมดีๆ ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาด ที่จะร่วมสนุกกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ